สวัสดีครับ ภาษาโค้ชโดยโค้ชอิทธิพลในเรื่อง Team Style นะครับ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปดีๆ ต่อๆไปด้วยนะครับ
Team Play Style มีทั้งหมด 5 สไตล์ด้วยกันนะครับ สไตล์ที่ 1 คือ Possession เน้นการครอบครองบอลสไตล์ที่ 2 Quick Counter บอลสวนกลับไว สไตล์ที่ 3 Long Ball Counter บอลยาวสวนกลับ สไตล์ที่ 4 Out Wide บอลเล่นด้านข้าง สไตล์ที่ 5 Long Ball บอลยาว ในคลิปนี้จะพูดถึงบอล Possession นะครับ คือเน้นการครอบครองบอล สามารถเล่นระบบ 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 ได้ โค้ชที่นิยมใช้สไตล์นี้มีเป๊ป กวาร์ดิโอลา หลุยส์ เอโรมัน ซานโตสของโปรตุเกส ทูเคิลและอีกหลายๆคนนะครับ นักเตะที่เล่นสไตล์นี้ได้ดีมีจำนวนมากมายนะครับ เช่นเมสซี่ เดอะบรอยน์ คิมมิช เนย์มาร์ โมดริช เป็นต้นนะครับ เรามาดูวิธีการเล่นของระบบทีมที่เล่น possession นะครับเมื่อบิวเกมขึ้นมาทุกคนต้องรักษาตำแหน่งแล้วเคลื่อนก็หาบอลนะครับ ปีกก็ต้องเคลื่อนเขาแทนที่จะพุ่งขึ้นไปตรงๆกับเคลื่อนก็หาบอลทุกคนเคลื่อนเข้ามาหาบอลแต่รักษาตำแหน่งตัวเองนะครับรักษาระยะแล้ว support คนที่มีบอลสามารถเล่นเป็น V shape ได้นะครับ หรือเป็น Diamond shape ได้ฉะนั้นเวลาเราไปซ้อมเด็ก เราถึงมี Diamond Passing หรือว่าบอลสามเหลี่ยม passing นะครับเพื่อนำเอาไปเล่นในระบบการบอล possession เมื่อบอลถึงหน้า ทุกคนก็เคลื่อนเข้าซับเคลื่อนหาตำแหน่งเพื่อสร้างเป็น Diamond shape นะครับอันนี้ก็เป็น Diamond shape นะครับ Diamond shape เห็นไหมครับสามารถสร้าง shape บอลเน้นการครอบครองบอลนะครับเมื่อเป็นฝ่ายตกเป็นฝ่ายรับในระบบนี้เขาจะเข้า press ทันทีเลยนะครับ เข้า press สูงทันทีนะครับปีกจะเข้า press back นะครับ ส่วนหมายเลข 9 จะเข้ากักเซนเตอร์ทั้งคู่ แล้วกองหลังจะดันขึ้นนะครับ กองหลังนี่จะพุ่งขึ้นไปเลยครับ กองหลังจะดันขึ้นไป ดันสูงนะครับ ทุกคนขยับขึ้นเพื่อเข้าแย่งเอาบอลคืนมาโดยเร็วเขาเรียกว่า press สูงในระบบนี้ แต่ในระบบนี้มีข้อบกพร่องเหมือนกันนะครับ พร้อมที่จะโดนสวนกลับนะครับ หรือโดนอาจจะโดนแก้ pressing โดยการวางบอลยาว หรือว่าการโต้กลับโดยการแทงตามช่องนะครับ ถ้ากองหน้าคู่ต่อสู้ไวๆนี่ก็โดนสวนกลับได้เหมือนกันในระบบนี้ก็จะมีจุดบอดก็คือโดนโต้กลับ คือถูกวางข้ามลายบ้าง ถูกแทงตามช่องบ้าง แต่ข้อเด่นก็คือต้องแย่งบอลกลับคืนเข้ามาโดยเร็ว เมื่อแย่งกลับขึ้นมาโดยเร็ว ก็ต้องสร้าง shape ทันทีนะครับ ในระบบนี้เขาจะเน้นการครอบครองบอลนะครับ นวดไปเรื่อยๆ ครอบครองบอลนวดซ้ายนวดขวาไปเรื่อยๆ มีจังหวะแล้วก็เข้าทำทันทีอันนี้ก็เป็น team style player ซึ่งจะค่อยๆอธิบายใน team style อื่นๆต่อไปครบทั้ง 5 สไตล์ ก็โปรดติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ ในคลิปนี้จะพูดถึงสไตล์ที่ 2 คือ Quick Counter บอลสวนกลับ สายเติมเกมนะครับ ถ้าหากมีกองหน้าที่มีความไวแล้วก็ออกแบบการเล่นในสไตล์ Quick Counter ในสไตล์ Quick Counter สามารถเล่นได้แทบทุกระบบนะครับ โค้ชที่ใช้ระบบนี้จะเป็นจอเกน คลิสมัน อากิลี่ ลังนิก แทนฮาร์ด แล้วก็มีอีกหลายๆคนที่ใช้สไตล์นี้นะครับ นักเตะที่เล่นสไตล์นี้ได้ดีนะครับ มีฟานไดคูลิบาลี มาเน่ เอ็มบัปเป้ ลามอส ซาร่า ซุนฮงมิน เป็นต้นนะครับ ในสไตล์นี้เรามาดูการบิวเกมจากผู้รักษาประตูมาที่เซนเตอร์ สไตล์นี้เมื่อบอลถูกบิวหรือว่าเป็นฝ่ายครอบครองบอลกองหน้าที่มีความเร็วนะครับ จะเป็นกองหน้าซ้ายขวาหรือหน้าเป้าจะพุ่งหาที่ว่างขึ้นไปทันทีนะครับ จะขยับขึ้นไปทันที แล้วเซนเตอร์นี้ก็จะเล่นกับตัวบนเป็นหลัก อาจจะเป็นบอลสั้นบอลยาวนะครับ หรือจะขึ้นฝากไว้ที่แบ็คแบ็คก็จะเลือกที่จะเล่น 3 ตัวบนนะครับ จะเล่นกันหน้าเป้าก็ได้ หรือทะแยงมาทางด้านซ้ายนี่ก็ได้นะครับ นี่ก็คือบอลสวนกลับ ถ้าถูก ตัดได้นะครับ ถูกหมายเลข6คู่ต่อสู้ตัดได้ กองหลังแทนที่จะถอยลงนะครับเซนเตอร์ back four ก็จะดันขึ้นไปทันที ดันสวนขึ้นไป แล้วก็ กองหน้านะครับ หมายเลข 9 หมายเลข 8 หมายเลข 11 จะเข้าลุมนะครับ เข้าลุม เหมือนสไตล์การเล่นการแย่งบอลคืนนี้จะเหมือนกับบอล possession แต่จะต่างตรงที่ว่าถ้าเป็นบอล possession นี่นะครับ เมื่อโดนตัดบอลได้นี่ ปีกจะเข้า อ่านตัดแบ็กนะครับ ปีกจะอ่านตัดแบ็กส่วนหมายเลข 9 จะเข้ากัก คู่เซนเตอร์ แล้วบีบเดินเข้านะครับ จะเข้าตัวเดียว เพื่อให้คู่ต่อสู้ออกบอลแล้วที่เหลืออ่านตัดที่เหลือยืนชิด แต่ถ้าเป็นบอล quick counter นี่เขาจะลุม หมายเลข 9 ลงมาลุม หมายเลข 11 จะตัดเข้าไปลุมนะครับ หมายเลข 8 จะเข้าลุม ที่เหลือยืนชิด กองหลังดันขึ้น นะครับ เมื่อตัดบอลได้ ทุกคนจะพุ่งขึ้นไปทันทีนะครับ พุ่งขึ้นไปแล้วก็ใช้โอกาสแทงบอล บ้าง วางบอลทะแยงบ้าง หรือกระชากขึ้นไปยิงบ้าง คือเข้าทำไว นี่ก็เป็นระบบ ของ Quick Counter จุดบอดของระบบนี้คือเมื่อเข้า press ไม่สำเร็จเข้าแย่งไม่สำเร็จ ก็อาจจะโดนจุดบอดก็คือโดนบอลสวนกลับ แต่คู่ต่อสู้มีความไวก็อาจจะโดนบอลตัดหลังลายสวนกลับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ตอนนี้สไตล์นี้ถูกใช้เยอะแล้วก็เป็นบอลสนุกนะครับ ในคลิปนี้จะพูดถึง long ball counter สวนบอลยาวสวนกลับนะครับ ในระบบนี้นะครับ ถ้าเรามีผู้เล่นที่เป็นตำแหน่งเซนเตอร์หรือ deep lying ก็คือหมายเลข6เนี่ย เล่นได้ดีคือเล่นบอลยาวได้ดี มีความแม่นยำในการออกบอลวางบอลแล้วก็มาออกแบบการเล่นแบบ บอลยาวสวนกลับ แต่ถ้าเรามีกองกลางดีแล้วก็ให้เขาเล่น possession เน้นการครอบครองบอล ถ้าเรามีกองหน้าที่มีความไว แล้วก็ออกแบบให้เขาเล่นแบบ Quick Counter เรามาดูคลิปที่ 3 ที่จะออกแบบให้เขาเล่นแบบบอลยาวสวนกลับนะครับ เมื่อบิวเกมจากผู้รักษาประตูมาที่ตำแหน่งเซนเตอร์ ให้เซนเตอร์เล่นได้ทันทีนะครับ ผู้เล่นทุกคนจะต้องวิ่งกระจายออกนะครับ กระจายตัวออก กระจายตัวออกแล้วก็เตรียมที่จะวิ่งตัดเข้าในนะครับ แม้กระทั่ง แบ็กนะครับก็กระจายออกกองหน้ากระจายออกนะครับ แล้วก็เซนเตอร์สามารถที่จะ วางบอลไปให้หน้าตัวใดตัวหนึ่งได้ หรืออาจจะวางไปที่ว่างแล้วก็ให้ ปีกซึ่งมีความเร็วโฉบเอา หรืออาจจะวางไปที่หน้าเป้า ให้หน้าเป้าพลิกเข้าเล่น หรือหน้าเป้าเช็ดบอลออกซ้ายขวา ให้ปีกซ้ายขวาโฉบเข้าเล่น คือเขาเรียกว่าใช้เซนเตอร์เข้าโจมตีเลย เราจะเห็นฟานไดค์ทำประจำ ถ้าโดนตัดบอลได้ ทุกคนต้องวิ่งกลับตำแหน่งตัวเองครับ กลับมาคุมโซนนะครับ ไม่ดันขึ้นสูง ไม่ press นะครับ แม้กระทั่งแบ็กก็วิ่งกลับ กลางก็ถอยกลับมาลงมาในโซนคุมโซนตัวเอง แล้วก็ปีกซ้ายขวา ถอยต่ำลงมาแล้วมาลุมเอาที่ ตำแหน่งตัวเองนะครับ เมื่อตัดบอลได้ทุกคนก็ต้องกระจายออก โดยฝากไว้ที่ตัว deep lying คือหมายเลข 6 ให้หมายเลข 6เปลี่ยนมาเป็นตัวที่จะวางบอลไปข้างหน้า ปีกก็กระถางออกเตรียมที่จะวิ่งตัดเข้าหลังลายนะครับ ทางออกเตรียมพุ่งเข้าตัดหลังลาย แม้กระทั่งกองหน้าก็พร้อมที่จะเล่นเมื่อถูกวางบอลนะครับ กลางดันขึ้นไป แล้วก็หมายเลข6นี้ครับ หาทางที่จะโยนบอลไปให้ หน้าตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เข้าทำฟุตบอลที่เป็นบอลยาวสวนกลับเป็นบอลอันตรายและก็สนุก และปัจจุบันก็นิยมใช้ เน้นความแน่นอน เน้นการเข้าทำแล้วก็การรับอยู่ในโซนตัวเอง วิ่งกลับมารับ ในโซนตัวเองไม่ press นะครับ เอาวายคือเล่นด้านกว้างหรือด้านข้าง หรือเขาเรียกว่าสไตล์เปิดโหม่งนะครับ เล่นได้ทุกระบบ ถ้าเรามี กองหน้านะครับ ตัวใดตัวหนึ่งที่ โหม่งได้ดีนะครับ ใช้ลูกศีรษะได้ดี เราก็ออกแบบให้เขาเล่นแบบ เปิดโหม่งหรือระบบเอาไวคือเล่นด้านข้าง นะครับเรามาดูการ โค้ชที่เล่นสไตล์นี้นะครับจะมี คอนเต้ เซาเกต คอนเซติโน่เนี่ยครับที่เขาเล่นสไตล์นี้นะครับ นักเตะที่เล่นสไตล์นี้ได้ดีมีโทนี่โครส อันเชโล ชิลูเนม่าคาโลฮาแลนด์ มาเลสซาเน่อาโนพวกนี้นะครับแล้วก็อีกหลายๆคน ที่สามารถเล่นใน ตัวริมเส้นได้ดี เขาก็จะออกแบบให้เล่นนะครับ มาดูการบิวเกมนะครับหลังจากที่ เราบิวเกมนะครับจากเซนเตอร์นะเซนเตอร์ drop ลงไปเอาบอลนะครับขึ้นมาที่ แบ็คก็จะเล่นกับตัวหน้าเลยนะครับ ฉะนั้นหน้าต้องฉีกไปเอาที่ริมเส้น ส่วน ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ผู้เล่นฝ่ายที่อยู่กราบด้านซ้ายต้องจัด shape ทันทีเลยนะครับ วิ่งขึ้นจัด shape แม้กระทั่งหมายเลข6แล้วก็เซนเตอร์นะครับเซนเตอร์ แล้วก็แบ็ค นะครับ แล้วก็ส่วนแบ็คตัวนี้ก็เติมขึ้นไปเพื่อประคองนะครับแล้วก็เปิดโหม่งเปิดเข้าไปนะครับ เปิดไปที่เสาไกล นะครับเปิดไปที่เสาไกล ถ้าเกิดโดน press เปิดไม่ได้นะครับโดนแบ็คเข้ามารบกวนกดดัน ก็คืนบอล play back ไปให้ ฟูลแบ็กที่เติมขึ้นมานะครับแบ็กที่เติมขึ้นมาเปิด เราจะเห็นอาโนเปิดเข้าไปแล้วก็ได้ประตูบ่อยๆนะครับเมื่อโดนตัดเมื่อถูกตัด ผู้เล่นทั้งหมดเนี่ย จะวิ่งกลับมารับในตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลข6นะครับ จะไม่กลับโซนด้านล่างนะครับ จะวิ่งถอยกำลังกลับมาที่คุมโซนตำแหน่งหมายเลข6หมายเลข6นะเขาเรียกว่ามารับตรงกลาง แบ็กก็จะมารับตรงกลางทุกคนก็เข้ามารับตรงกลางมารับตรงกลางมารับตรงกลาง ถอยกลับมารับเมื่อโดนตัดบอลนะครับเมื่อกลายเป็นตกเป็นฝ่ายรับ แล้วก็มาบีบเอาตรงกลาง เกิดเขาโยนมานะครับตัดบอลได้ หมายเลข6ตัดบอลได้ ก็ เซนเตอร์เขาก็ยืดออกฝึกคืนที่เซนเตอร์ ทุกคนก็ วิ่งไปที่ริมเส้นทุกคนต้องโผล่ไปที่ริมเส้น นะครับแม้กระทั่งแบ็คโผล่ไปที่ริมเส้น กลางก็โผล่ไปที่ริมเส้นไปทำสามเหลี่ยม เพื่อรับบอลแล้วขึ้นไปใหม่ ข้างหน้าก็พุ่งขึ้นไป เพื่อ ไปสร้าง shape ที่จะเข้าทำเพื่อจะรับลูกโหม่ง ทางนี้ก็จะ cross เปิด cross บางทีมก็ออกแบบย้ายแกน ให้หมายเลข6ย้ายแกนออกมาที่แบ็ค ด้านนี้แล้วก็เปิดย้อน ทางนี้ก็วิ่ง จัด shape ใหม่นะครับจัด shape ใหม่จัด shape ใหม่แล้วก็เปิดเข้าไปโหม่งเช็ดโหม่ง นะครับถ้าเสียบอลก็ มา press ตรงกลางมา press ตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลข6อันนี้ก็เป็นการเล่นแบบ ด้านข้าง หรือเปิดโหม่งนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้ ขณะนี้จะพูดถึงคลิปที่ 5 คือ long ball บอลยาวนะครับ เมื่อเรามีผู้เล่นที่สามารถเล่นบอลยาวได้ดีนะครับคือเรามีแผง back four หรือผู้เล่นตำแหน่ง deep lying เล่น บอลยาวดีเราก็ออกแบบให้เขาเล่นบอลยาว นะครับ สไตล์นี้นะครับ ก็สามารถเล่นได้ทั่วแทบทุกระบบ โค้ช สไตล์นี้ค่อนข้างหายากหน่อยก็จะมีกรีนนิ่งหรือเดวิดมอยนี่แหละครับ ที่ใช้สไตล์นี้แล้วก็มีฟีลอนเดชองนะครับ นักเตะสไตล์นี้ก็มีลูกากูชิลูแคโรฮาแลนด์ฮัมเมล ตัวในตำนานก็มีแยมโคเลอร์เป็นต้นนะครับ ก็มีผู้ใช้สไตล์บอลยาวนี่ค่อนข้าง เยอะนะครับหลายทีม เรามาดูการเล่นเลยนะครับ หลังจากที่เราบิวเกมขึ้นมานะครับ เราบิวเกมขึ้นมาที่ตำแหน่ง CB Center Back นะครับ ผู้เล่นที่จะรับบอลเป็นกองหน้าตัวใหญ่นะครับ จะเป็นผู้รับบอล จากการโยนยาวนะครับ ความแตกต่างของระบบบอลยาวกับบอลยาวสวนกลับต่างกันตรงที่ว่า บอลยาวนี้จะไม่เล่นสวนกลับเร็วนะครับ ค่อยๆเล่นเน้นความแน่นอน ค่อยๆเซตค่อยๆทำนะครับ หลังจากที่ได้บอลแล้วตัวรับบอล จะเคลื่อนพร้อมที่จะเข้ารับบอลนะครับ หมายเลข9ผู้ที่อยู่ด้านข้าง แดนตำแหน่งมิดฟิลด์ก็ดีหรือตำแหน่งกองหน้าก็ดีก็จะขยับตัวเข้าไปเพื่อรอเล่นจังหวะ2สนับสนุน การเล่นบอลจังหวะ2หลังจากที่ทุกอย่างเข้าจุดแล้ว เซนเตอร์ก็จะวางบอลไปให้หมายเลข9อย่างเช่นแยมโคเลอร์ชิลู ลูกากูซึ่งเป็นบอลจุดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นผู้เล่นหมายเลข9หน้าเป้า ก็จะเอาบอลลงพลิกเข้ายิงบ้าง แล้วก็ จ่ายออกซ้ายขวาย้อนหลังบ้าง เข้าทำนะครับ เมื่อเสียบอล ในระบบนี้เสียบอลก็ทุกคนจะเคลื่อนกับตำแหน่ง CB ทันทีเลยนะครับ จะเคลื่อน ตัวลง เข้ามา รับต่ำนะครับ มารับต่ำในตำแหน่ง CB นะครับ จะไม่เข้าเพจ ทุกคนจะเคลื่อนลงต่ำ เพื่อมาอ่านตัดนะครับ หลังจากที่ บอลถูกจ่ายเข้ามาแดนกลางเขาก็จะ อ่านตัดอ่านดักอ่านแย่ง บอลในตำแหน่งแดนกลาง เมื่อแย่งบอลได้ ตำแหน่ง back four เขาก็จะ drop ต่ำลงทันทีเลยนะครับ drop ต่ำลง drop ต่ำลงนะครับ ส่วนแผงหน้า3ตัวก็จะพุ่งขึ้นไป เพื่อเตรียมรับบอลยาว แผงมิดฟิลด์ก็จะขยับขึ้นไป หลังจากนั้น ก็จะเริ่มเข้าทำ นะครับ โดยผู้ที่ เล่นตำแหน่ง deep lying ถ้าเขาวางบอลได้เขาก็จะเป้าไปวางบอลไปที่ตัวเป้าหมายเลข9นะครับ หมายเลข9ก็ จะจัด ทีมเตรียมที่จะ รับบอลจาก แดนหลัง โดย มิดฟิลด์ขยับเข้าใกล้ เพื่อเข้า support เล่นบอลจังหวะ2แล้วก็จะส่งบอลไปที่หมายเลข9หมายเลข9รับบอลลงพลิกเข้ายิง ยิงไม่ได้ก็ทำชิ่ง กับคนที่สนับสนุนอยู่ข้างๆ เมื่อโดนตัดนะครับ ทุกคนก็จะวิ่งกลับไปตำแหน่ง CB เหมือนเดิม ค่อนข้างตำแหน่ง CB คือตำแหน่งสุดท้ายในการเล่นโซนรับนะครับ ก็จะวิ่งกลับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นความแตกต่างของฟุตบอลบอลยาวกับบอลยาวสวนกลับต่างตรงที่ว่าบอลยาวเนี่ยจะเน้นความแน่นอน ไม่เล่นเร็ว นะครับ ไม่เน้นเร็ว ให้เน้นให้กองหน้าเนี่ยจัดเชฟให้ดี แล้วเขาค่อย ส่งบอลยาวไปให้หน้านี่ความแตกต่างอยู่ตรงนี้